ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
ไม่พวกนี้ครับพริกกระเทียม พริกกระเทียมใส่ได้ใส่ ไป มาเด้อบาดนี้
ใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำตาล ตาลตัดจักหน่อย ก็นั่นล่ะตั้งแต่เขาประกล้าอยู่พุ่นน่ะ เรามาแต่ชุมแพน่ะ
ไอ้หยุดแล้วมาอยู่นี่รอบแรกเรากินหมดเด้
ซีอิ๊วดำ หน่อย ผักล้างแล้วเด้อเนี่ย มาลงไป
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube TikTok Instagram และ Facebook นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ